กระซิบบอกเล่าขอนำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ คันนี้เน้นตามสภาพในราคา 149,000 บาทค่ะ TOYOTA HILUX-VIGO CHAMP รถปี 2010 อินเตอร์คูลเลอร์ 2.5 ดีเซลนะคะ เล่มพร้อมโอนค่ะ ภาษี 69 สีสันตามรูปเลยนะคะ สีไม่ค่อยสวยค่ะ รุ่นนี้แคปเปิดได้แล้วนะคะ แอร์เย็นกระจกไฟฟ้าภายในเป็นเบาะหนังค่ะ ลักษณะตามรูปนะคะ ด้านหลังปูกระบะแม็กไลเนอร์เรียบร้อยค่ะ สภาพยังดีอยู่ เครื่องเกียร์ใช้งานวิ่งได้ปกติค่ะ หน้าหลังเดิมๆนะคะ รถพร้อมขับใช้งานต่อได้เลยค่ะทุกท่าน ยังใช้งานได้ปกติวิ่งได้สบายนะคะ 149,000 บาท เงินสด พิกัดดูรถนะคะ ได้แถวตัวเมืองจังหวัดสกลนครค่ะ แนะนำให้ติดต่อนัดหมายล่วงหน้านะคะ และไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ผู้ขาย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ